ครับผม มาเจออีกในคลิปที่หกเนาะครับเนาะคลิปที่หกแบบฝึกหัดที่หกครับผม อ่าหลังจากที่เราฝึกเทคนิคนิ้วมาได้ประมาณหนึ่งแล้วครับผม ก็คิดว่าทุกคนก็ อาจสิคล่องแน่เนาะครับเนาะสิคล่องแน่ แล้วแต่ความสามารถในการฝึกของแต่ละคนนะครับผู้ใดฝึกดุผู้ใดฝึกหลาย ก็สิคล่องเร็วครับผมผู้ใดบ่ค่อยมีเวลาฝึกก็สิ ก็สิติดขัดแน่ครับผมก็ค่อยๆฝึกไปครับผม ก็ค่อยเป็นกำลังใจให้เนาะครับเนาะ อ่ะ คลิปที่หก ครับผม เป็นเทคนิค Hamer on กับ Pull off ครับ Hamer on กับ Pull off คือหยังครับ ก็คือการดีด เที่ยเดียวได้ตัวโน้ตสองตัวครับผมเล่นให้เบิ่งนะผมเล่นให้เบิ่งแบบ นี่เขาเอิ้นว่า Hamer on ครับผม เนี่ยครับคือ Hamer on ครับผม เนี่ยดีดตัวโน้ตเที่ยเดียวแล้วก็เคาะมาครับผม เรียก Hamer on ครับผม Hamer on Hamer on ครับผม ดีดเที่ยเดียวครับผมได้ตัวโน้ตสองตัว กดกดนิ้วชี้ครับผมแล้วก็ เนี่ยเอิ้น Hamer on ครับผม นี่ Hamer on นะครับ ให้ฝึกตรงนี้ครับให้ฝึกกำลังนิ้วนำครับผมเนี่ย Hamer on ตัวนี้ครับดีดดีดเที่ยเดียวครับกดแล้วก็ดีด ดีดแล้วก็เคาะ เนี่ยตัวนี้บ่ต้องดีดนะครับให้เราดีดเที่ยเดียวดีดตรงที่เราจับนิ้วชี้เนี่ยมือขวาเนี่ย เนี่ยดีดแล้วก็ เคาะมาครับผม นิ้วชี้กดแน่นๆครับ เนี่ย เพราะว่าลูกนี้เราต้องได้ใส่แน่นอนครับผม Hammer on เนี่ยกับ Pull off เนี่ย เนี่ย Hammer on Pull off ก็คือกันครับ Pull off ก็คืออ่า Pull off ก็คือดีด เกี่ยวครับผม เมื่อกี้เราดีดแล้วก็เคาะอันบ่ดีดแล้วก็เคาะ บัดนี้เราคืนครับบัดนี้คืน เนี่ย เนี่ยดึงคืนครับเอิ้นเกี่ยวเกี่ยวสายนั่นแหละครับเป็น Pull off ครับผม Pull off เนี่ย ดีดเที่ยเดียวคือกันครับดีดเที่ยเดียวได้ตัวโน้ตสองตัว มันก็คล้ายๆกันกับ Hammer on Hammer on ก็คือ เคาะลง Pull off ก็คือดึงขึ้นครับดึงอะครับผม เนี่ยครับสองลูกนี้เราได้ใช้แน่นอนครับผมในการเล่นพิณครับผม ให้ฝึกให้ฝึกตรงนี้ให้มันได้ครับผมฝึกกำลังนิ้วนำครับผม Hammer on นะ Pull off แล้วฝึกสายสองนำก็ได้ครับ ได้ใช้แน่นอนครับอย่างเช่นเล่นเพลงนี่ครับ เนี่ย เนี่ย hammer on เนี่ย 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 hammer on pull off เนี่ย pull off ได้ใช้แน่นอนครับ นี่ครับได้ใส่แน่นอนครับผมนี่เพราะฉะนั้นฝึกให้มันได้ครับผม แขนคล่องครับ นี่ครับคือลูก Hammer on Pull off โดยตรงเลยครับลูกนี่ครับผม เพราะฉะนั้นให้ตั้งใจฝึกด้วยครับเด้อคิดว่า ทุกคนสามารถฝึกได้แน่นอนครับเล่นได้แน่นอน ขอให้อดทนไว้ครับผม นี่ครับผมคือเกี่ยวครับผมเกี่ยวกับเคาะครับผม กับอีก เทคนิคนึงที่เราที่ลืมบ่ได้แล้วก็ได้ใช้แน่นอนนะครับมือขวาครับผม เอิ้นว่า speed picking หรือว่าการรัวปิกครับดีดรัวปิกเนี่ย ขาดบ่ได้ครับสามลูกเนี่ยสามเทคนิคนี่ ครับลูกเนี่ย นี่สามลูกนี้ต้องใส่คู่กันครับขาดบ่ได้ครับ เนี่ย นี่สะบัดปิกครับรัวปิก Hammer on pull off นี่ลูกนี่ครับ นี่สำคัญครับลูกรัวปิกครับผม นะครับ หลังจากที่เขาฝึก pull off ไอ้ pull off กับไอ้ hammer on แล้วก็ มาฝึกไอ้ การรัวปิกครับผม การรัวปิกดีดจังใด เป็นเส้นผมบังภูเขาครับ ที่มือใหม่ทุกคนที่มองข้ามนะครับคือการดีดรัวปิกครับผม เฮ็ดแบบใดจึงสิดีดได้เร็ว เทคนิคนี่บ่มีไผบอกนะครับผม ก็คือเส้นผมบังภูเขานิดเดียวครับ ก็คือน้ำหนักของมือครับผม เนี่ย อ่าฮะ มือใหม่เล่นเนาะ มือใหม่สิเล่นแบบนี้ ที่เกร็งครับผม ที่ใช้ ที่ใช้ท่อนแขน ใช้ท่อนแขน มันก็เลยเฮ็ดให้เกร็งครับ พอเกร็งปุ๊บ ปิกก็สิติดครับผม ปิกก็สิติด เนี่ย เนี่ยคือคือการเกร็ง เกร็งแขน เนี่ย เกร็งแขนแบบนี้ครับ ซึ่งเป็นการดีดที่ผิดครับผม ในการดีดที่ถูกต้องเฮ็ดจั่งใดครับ มือขวา ใช้ข้อมือครับผม ข้อมือครับ ใช้ข้อมือ ท่อนแขน ท่อนนี้ก็สิอยู่ซื่อซื่อครับผม ใช้ข้อมือ ข้อมือในการดีดเนี่ยสะบัดสะบัด แล้วก็บ่ต้องเกร็ง ให้จับปิกให้พอหลวมๆครับ อย่าแน่นเกิน แล้วก็อย่า อย่าหลวมเกิน เอาพอ เอาพอดีพอดี แล้วก็สะบัดข้อมือครับผม สะบัดข้อมือค่อย เนี่ย เห็นบ่ครับ ที่เราดีดแรง เราเกร็งเนี่ย มันก็ มันก็สิติดนะครับผม เพราะฉะนั้นเราเฮ็ดมือสบายสบายครับผม สบายสบาย ในการรัวปิกเล่นแบบใดช้าช้าก่อน ดีดลงครับผม ดีดขึ้น ลงขึ้น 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 เนี่ยครับ แค่นี้เองครับผม ลง ขึ้น ลง ขึ้น ลง ขึ้น แล้วก็สปีดขึ้นไปเรื่อยๆครับผม อ่า เห็นไหมครับ ที่เก่งมันที่เป็นแบบนี้ มือใหม่ที่เก่งอ่ะ ซึ่งเป็นการดีดที่ผิดนะครับ เพราะฉะนั้น เส้นผมบังภูเขานิดเดียวครับผม เฮ็ดมือเบาๆ แล้วก็ใส่ข้อมือ ห้ามใส่ท่อนแขนครับ ห้าม ห้ามใส่ท่อนแขนแบบนี้ ข้อมือครับ ข้อมือ เออ นี่ครับผม ประมาณนี้ เนี่ยครับ สามเทคนิคนี้ได้ใช้คู่กันครับ Hamer on Pull off แล้วก็รัวปิก แต่ลูกนี้จะได้ใช้หลายมือขวานี่ การรัวปิกเนี่ยครับ ได้ใช้ตลอดครับ นี่ครับผมสามเทคนิคครับ สามเทคนิคที่บ่มีผู้ใดบอกนะครับผม หรือว่ามีอาจารย์หลาย ๆ ท่านก็เคยแนะนำไปก็นี่ก็บ่รู้คือกันนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคของผมส่วนตัวนะครับ ในการ เพราะว่าผมเนี่ยพื้นฐานก็มาจากกีตาร์ครับกีตาร์ก็ฝึกคือกันครับผมกีตาร์ก็ฝึกแบบนี้ครับผม ใส่ศัพท์เดียวกัน Hamer on pull off แล้วก็การ speed picking นะครับ นี่ครับผม โอเคแล้วครับเนาะสามเทคนิคนี้ ฝึกให้ได้นะครับถ้าฝึกสามเทคนิคนี้ได้ก็ ฝึกเรียนจบแล้วก็สามารถเล่นได้แน่นอนครับผม ไว้กันไว้พ้อกัน คลิปหน้าครับผม โอ้ยเว้าผิดเว้าถูกอยู่ <laughs> อ่ะโอเคครับพ้อกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ